ขอบคุณครับเชิญท่านคติยาสวัสดิผลครับท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวคติยาสวัสดิผลสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคะ่ะท่านประธานคะ่ะถึงเวลานี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่ารัฐมนูญฉบับปัจจุบันคือรัฐมนูญฉบับปี60นั้น มีปัญหาในแง่ของทั้งที่มาและเนื้อหาดิฉันขอยกตัวอย่างปัญหาในแง่ของที่มาค่ะทุกท่านทราบดีว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญปี60นนั้นไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบคือหลังจากที่มีกรรมการรา่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วได้มีการจัดทำประชามติก็จริงแต่การทำประชามตินั้น ไม่ได้เป็นการทำประชามติที่มีความเสรีเสมอภาคและเป็นธรรมการทำประชามติในครั้งนั้นมีการจำกัดการแสดงความเห็นของประชาชนมีการใช้อำนาจคุมสื่อมีการห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองมีการห้ามจัดเสวนามีการห้ามจัดกิจกรรมสาธารนณะ ที่จะแสดงให้เห็นถึงข้อเสียของรัฐธรรมนูญปี60มีการจับกลุ่มและดำเนินคดีผู้รณรงค์ไม่รับร่างและมีการใช้คำขู่ว่าหากไม่รับจะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้และที่สำคัญค่ะมีการเชิญชวนให้สำคัญผิดว่ารับรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังส่วนตัวอย่างของปัญหาในแง่เนื้อหาค่ะท่านประธานก็เช่น สิทธ์ต่างๆของประชาชนที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญปี40และปี50ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี60 โครงสร้างที่มาและอำนาจของสาธวรธมนูลและองค์กรอิสระไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนรวมไปถึงการกำหนดให้มีแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลวัตของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและไม่เอื้อให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งสามารถทำงานได้โดยอิสระและก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ธรรมธานคะตลอดเวลาที่พรรคเพื่อไทยเดินสายหาเสียงคะ่ะเรานำเสนอนโยบายต่างๆมากมายเพื่อความชนะในการเลือกตั้งหนึ่งนโยบายสำคัญที่เราพูดในทุกเวทีก็คือหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราจะจัดให้มีการทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างธรรมนูญหรือสสรดังนั้นวันนี้ดิฉันจะขอยืนยันว่า ดิฉันต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งเพื่อนสมาชิกและประชาชนทุกคนว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเราจะจัดให้มีการทำประชามติให้เกิดขึ้นจริงให้มีสอสอรอเพื่อดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่เราเคยให้สัญญาวไว้กับพี่น้องประชาชนขอสไลด์นะคะ แทนประธานคดิฉันเข้าใจดีถึงการยื่นยัติขอให้สภาผู้แทนรัศดรเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดําเนินการให้มีการออกเสียงประชามาติ mm hmm. เพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทําร่างรัฐมนุษฉบับใหม่ของสอสพฤิษว์วชรศิลป์จากพรรคก้าไกลขอภัยที่ต้องเอ่ยนาะม ซึ่งต้องการขับเคลื่อนการทําประชามติโดยใช้กลไกของรัฐสภาตามมาตราเก้าวงเล็บสี่ของพรบรว่าด้วยการออกเสียงประชามติซึ่งเมื่อเราไปดูตามมาตราเก้าของพรบฉบับนี้เขาก็ได้บัญญัติไว้ว่ามาตราเก้าให้กรรมการมีหน้าที่และอำนาจจัดและควบคุมดูแลการออกเสียงให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเสรีเสมอภาคและชอบด้วยกฎหมายโดยการออกเสียงตามพระราชบัญญัตินี้ให้มีดังต่อไปนี้ วงเล็บ2ค่ะบอกว่าการออกเสียงกรณีเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีเหตุสมควรหรือวงเล็บ4ค่ะการออกเสียงในกรณีที่รัฐสภาได้พิจารณาและมีมติเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีเหตุสมควรที่จะให้มีการออกเสียงและได้แจ้งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีดําเนินการท่านประธานคะโดยหลักการแล้วค่ะดิฉันไม่ได้ปฏิเสธอํานาจ ในการทำประชามติโดยใช้กลไกของรัฐสภาตามมาตรา9ก้าวงเล็บสแต่อย่างใดถ้าสอสอกับสอวอเห็นพ้องต้องตรงกันและส่งให้คอ,อรมอต่อไปเพื่อพิจารณาดำเนินการตามดุลพินิษแต่ดิฉันมองว่าในทางเทคนิคค่ะการใช้วิธีตามมาตรา9วงเล็บสนี้อาจนำไปสู่อุปสรรคที่ไม่จำเป็นได้ นั่นคืออะไรนั่นคืออาจทําให้ความชอบธรรมของที่มาของรัฐมนุญฉบับใหม่นี้ด่างพร้อยเ <c oughs> พราะการออกเสียงประชามติที่ผ่านกระบวนการรัฐสภาจําเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากสอวอด้วย <c oughs> และถึงแม้ดิฉันจะเชื่อมั่นในการใช้ดุลพินิษของสอวก็ตามแต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะดิฉันก็มีความกังวลว่าสอวชุดนี้จะยอมให้มีการทําประชามติเพื่อร่างรัฐมนูฉบับใหม่หรือไม่ เพออราะสวชุดนี้ต่างมีที่มาจากรัฐมนูญปี60ที่เรากําลังบอกว่ามีปัญหาและต้องการร่างใหม่ซึ่งเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกจากทางฝากฝ่ายค้านก็ได้อภิปรายว่าการแก้ไขรัฐมนูนที่ผ่านมาไม่ผ่านส่ยางสวดิฉันจึงเห็นว่าเราควร ทำประชามติด้วยวิธีการตามมาตรา9วงเล็บสคือการใช้มติของคณะรัฐมนตรีว่าเหตุอันสมควรให้มีการทำประชามติเพราะมันจะเป็น,นกลไกที่ไม่ต้องใช้ความเห็นชอบจากสอวอแต่อย่างใดและนั่นจะเป็นการย้ำว่าการทำประชามติจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ท่านประธานคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้รัฐบาลได้เริ่มกระบวนการจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทําประชามติโดยยึดตามแนวทางคําวินิจฉัยของสารรัฐธรมนูญเป็นสําคัญโดยมีกรอบการศึกษาในประเด็นต่างๆยกตัวอย่างเช่นกระบวนการจัดทํารัฐมนูลใหม่ควรเป็นอย่างไรการเลือกตั้งสสรควรเป็นในรูปแบบใดควรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือมาจากการเลือกตั้งด้วยและมีการตั้งเป็นกรรมธิการด้วยจํานวนครั้งในการทําประชามติ ที่กำลังศึกษากันอยู่ว่าควรจะมีสองครั้งหรือ3ครั้งเพราะบางฝ่ายได้ตีความคําวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูนว่าต้องทำสามครั้งซึ่งเรื่องนี้ควรจะต้องถกเถียงกันให้ครอบคลุมในทุกมิติเพราะมันจะส่งผลต่อง,งบประมาณในการทําประชามติแต่ละครั้งและที่สําคัญที่สุดค่ะคําถามที่จะใช้ในการทําประชามติ ซึ่งตามบัญญัติของพรรคเก้าไกลได้ให้สภากำหนดคำถามซึ่งนิฉันคิดว่าเราไม่ควรไปกำหนดคำถามแต่สามารถให้เป็นข้อเสนอแนะกับคณะกรรมการได้เพื่อให้นำไปพิจารณาต่อและเพื่อให้คำถามเป็นอิสระและไม่สีนํำมากที่สุดซึ่งก็อาจมีคำถามมากมายเกิดขึ้นในสังคมค่าวว่าแล้วกระบวนการของคณะกรรมการศึกษาแนวทางการธรรมติชุดนี้มันจะใช้เวลาหรือขั้นตอนมากเกินไปไหมแน่นอนคะ่ะ มันอาจใช้เวลามากไปแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดก็เพื่อให้แน่ใจว่ารัฐมนูญจะถูกร่างใหม่จริงๆ พราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาการตีความเรื่องการแก้ไขร,รัฐมนูญและการทำประชามติที่ไม่ตรงกันของหลายฝ่ายทำให้เราต้องอาศัยคำวินิจฉัยของสั่งร,รัฐมนูญเป็นสำคัญและนั่นทำให้กระบวนการแก้ไขในบางขั้นตอนขัดกับคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูญส่งผลให้กระบวนการแก้ไขร,รัฐมนูญนั้นต้องหยุดชะงักหรือเริ่มต้นใหม่ทำให้ประเทศเสียทางโอกาสในแง่ของเวลาและงบประมาณสิ่งที่น่าจาัดองค่ะคือการทำประชามติของร,รัฐบาลภายใต้าการนำของพรรคื่อไทย มาตรา9วงเล็บสองนี้มันจะแตกต่างจากการทำประชามติในปี59อย่างแน่นอนเพราะปี59นั้นเราพูดได้เต็มปากว่ามันคือการทำประชามติแบบครึ่งใบคือไม่เปิดกว้างไม่เสรีและไม่เป็นธรรมและในวันนี้เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทำประชามติในครั้งนี้ค่ะ เราจะต้องพูดได้เต็มปากว่าเป็นการทำประชามติแบบเต็มใบคือมันต้องเกิดขึ้นจากการรับฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงทั้งในแง่ของที่มาและเนื้อหา สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานดิฉันอยากส่งเสียงถึงสสรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าขอให้ดําเนินการร่างรัฐมนูญฉบับใหม่ให้รอบคอบรัดกลุ่มมีรายละเอียดให้ครบถ้วนเหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในฐานะที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ทําให้รัฐมนูญฉบับใหม่นี้ต้องเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งในอนาคตและที่สําคัญเราจะได้ไม่ต้องไปใช้บริการสารรัฐมนูญอยู่บ่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ